สวัสดีจ้ะเพื่อนๆวันนี้พาเข้าสวน ฟักข้าวก็สุกแล้วก็จะได้เด็ดไปทำน้ำฟักข้าวนะจ๊ะเพื่อนๆดูสิ ดูสิ ดูผลเขาถ้าสุกเขาจะเป็นสีส้มอมแดงอย่างนี้นะจ๊ะ ฟักข้าวจะจะเด็ดเอาไปทำน้ำฟักข้าวกินจ้ะน้ำฟักข้าวมีประโยชน์ต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อโรคได้หลายชนิดนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะ ดูสิคะ สุกตั้งหลายผลนะจ๊ะ ทางนี้ก็ เหมือนกัน เต็มเลย จ้ะ ดูสิ หน้าฝนเขาจะออกผลเยอะๆพวกนี้ก็เกิดใหม่ก็มีจ้ะ ดูสิคะ ฟักข้าวจ้ะเพื่อนๆหน้าฝนก็จะออกเยอะเดี๋ยวเราจะได้เด็ดไอ้ที่มันสุกแล้วไปทำน้ำฟักข้าวจ้ะ จ้ะ